สวัสดีครับ ยังอยู่ที่เดิมครับ ปรับที่ ปรับลอกที่นาถมที่ เดี๋ยวเที่ยวนี้สิพาไปเบิ้งหมองเทนะครับ รอบนี้สิพาเบิ้งทางเที่ยวไปเท ออกจากบ่อไปฮอดหมองเทดิน ไปเบิ้งแปลงดินหมองเขาเทพร้อมนะครับ ว่าตอนเพิ่นปรับแล้วมันเป็นจั่งใดครับ มันงามบ่นะครับ ดินทรายสวยๆนี่ ปรับเกลี่ยแล้ว บ่เลี้ยงดินทรายเนาะครับคันเอาไปถมที่นะครับ เอาไปปรับที่ถมที่ปรับพื้นนะครับ มันก็งามนะครับ มันดินละเอียดเนาะ มันก็เรียบมันก็เนียน นี่ครับหมองลอกออกแห้งงามครับนี่ อย่างสวยงามเลย ขนาดเต็มแล้ว ใส่คันนี้ครับบาดนี้ ใส่คันขาวนี่ เต็มแล้วก็สิพาออก ไปเบิ้งนะครับ เบิ้งทางเข้าไป ไปหม่องเทเนาะ เต็มแล้วครับ ไปบาดนี้เฮาเดินทาง นี่ครับทางออกจากบ่อ จากบ่อเฮา บ่อดินเฮา นี่ครับหม่องเทเฮาอยู่ซ้ายมือ ถึงแล้ว นี่นะครับหม่องพื้นที่เพิ่นเท แต่กะสิใส่ไปสุดพุ้นละครับ แต่ว่าเพิ่นเบิ่งก่อน นี่ครับ ปรับแล้วเรียบเนียน งามขนาดเลยครับ นี่ดินทราย ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ